จักรถเด้เนาะ ซื้อน้ำมาใส่เนาะ
โอ้ หมดหลายเติบ มันเป็นล้านแล้ว หมดเงินเป็นล้าน
คือว่าได้แบบเขาเจ้าเอาแพงเนาะ
แพง
ถังหนึ่งเท่าไหร่ก็
ถังละแสน ถังใหญ่ ถัง 1,000 ลิตร
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าพี่น้องพังลาวหรือพี่น้องพังไทยเนาะ หรือว่าพี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะ กะมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คืออยู่บ้านน้องอ้อมพี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ก็เลยแวะเข้ามาเยี่ยมมายามทางน้องอ้อมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมามื้อก่อนน่ะ กะถือว่าทางแม่น้องอ้อมเพิ่นกำลังก่อหรือว่ากำลังสิเทคานแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้กะทางแม่น้องอ้อมเพิ่นเฮ็ดแล้วละบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังใดกะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางแม่น้องอ้อมเพิ่น หรือว่าซื้อน้ำซื้อในมาใส่เรียบร้อยแล้วบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยไปทักทายสบายดีกับทางน้องอ้อมหรือว่าแม่น้องอ้อมเลยพ่อแม่พี่น้อง โดย กะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องอ้อมเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือเฮือนซานของเพิ่นนี่ก็ถือว่า ป้านี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าตักดินเข้าเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ ทางทีมงานเฮากันนั่งสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย ฮ้อนเนาะ โดย โดย ป้า เฮือนของน้องอ้อมเพิ่นยังบ่ได้ซื้อน้ำมาใส่นี่เนาะ พุ่น แต่ก็ถือว่าเทออกเทคานเรียบร้อยเบิดแล้วนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีอกดีใจนำทางน้องอ้อมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นเสียงสนั่นพันพื้นอยู่นี่ เบิดละบ่หมากม่วงน้องอ้อมนี่เนาะ สบายดี โดย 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 เนาะ ทางนั้นกะ
5,000
สบายดีน้องอ้อม สิไปใช่นะ
ซื้อน้ำแข็งให้สร้าง
โดย ซื้อน้ำแข็ง
ซื้อมาแล้ว5,000มันจะเอาหมด
เบิด เบิดไว้แท้นี่
5,000หน่อยเดียว
หน่อยบ่
นั่นน้อยเดียว5,000อยู่พี่หา ซื้อ10,000แล้วกุ้มเพนอยู่
โดย ยังบ่ได้ซื้อน้ำใส่เฮือนบ่นะ
ยังบ่มีเงินอันบ่แม่นยังบ่มีเงินมันยังบ่มีอันรถ
โอ้บ่มีรถ
หารถบ่ได้อย่างเดียวยังว่า
คุณห้องน้ำก็
เขาบ่ว่างรถไป
ตั้งเสาเรียบร้อยแล้วบ่นะ
ตั้งแล้วนะ
เทคาน ไผมาเฮ็ดนะ โอ้
เจ๊เพิ่นนี่แหละเฮ็ด เจ๊จอย
เจจอย
เจ๊จอยกับผัวเพิ่น
แล้วก็สิก่อเพิ่นบ่สิก่อ
แม่นเอาเหมาะให้เพิ่นเฮ็ดอันนี้นะ
โดย
เพิ่นเอื้อยเลยเฮ็ดเฮือนตัวพุ่น
ต้องแบ่งแน่เนอนแบ่งแผนก ว่าสิจ้างลางไรสิจ้างห้องน้ำหรือสิจ้างก่อเพื่อนเนาะหาอย่างเดียวนี่
จอก
หาจอกจก
เอาเมื่อบ้านก็บ่เอิ้นบอกฝากซื้อน้ำเด้อ
เอาท่อเอาหยังลงเรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วก็เอาลงหมดแล้ว เหลือแต่ก่อมื้ออื่นเนาะเพิ่นสิก่อ
ก่อก็เหมือนคนหน้าเลย
อ่ะน้องอ้ำของฝาก
ใจ
มึงเกียมว่ามึง
ขัวมี
น้ำน้องแล้วมาให้น้ำสร้างพระสิดุโยม
ฮะ
ว่าน้ำกอกพระสิดุโยมไปโยมไปโยมกอกคนอื่นสั่นกอกตัวเองเท่แล้ว
เท่แล้วบ่นี่
เท่แล้ว
เอ้ามันเป็นยังอะนะ
แล้วมันโยมบ่ขึ้นอยู่กันโยมบ่ขึ้น
คอยมันเหยียบคอยมันตี
ต้องเปลี่ยนแน่เนาะ
แม่น
โดย
เปลี่ยนก็บ่มีผู้เปลี่ยนให้
ถามว่าตะวันมากันยังบ่มา
รอตู้ตะวันอยู่ <laughs> หอดตู้ตะวัน
เพิ่นนั่นบ่
หอดจนเลอเลย
คิดฮอดจนเลย
เลอน้ำตะวันหาเอิ้นหาเรานี่ เราไม่เลย
ยังใช่จักทอนะ
สาม
สามทอ
สามถอกเหลือพอแล้วคนบ่หลาย
บ่เอ้าคือขุดเลิกอยู่
เลิกอยู่ ก็บ่ได้พอเลย
ป้าไปเบิ่ง
นี่เจ้า
สิได้ก่อสิได้หยังแล้วเนาะ ยังเพื่อนหากระส่วนดินใช้แล้วบ่
ส่วนแล้วใส่เมื่อคืนนี่ ส่วนสองคนกับน้องอ้อม
แล้วมื้อใดจะสิก่อ
เอิน พังเบิ่งก่อนแหล้วยังแต่มีน้ำ
ยังจ้างกับเจ้าเฮ็ดห้องน้ำเท่าไดนี่
จักน้ำสาวอัน กึ่มเพิ่นจ้าง
โอ้ทางแถวกึม
แม่น อันนี้แม่น้องอ้อม
มาก่อทางนี้บ่ นี่ก็เอาลงนี่
อืม
เอาใส่สามท่อนึงบ่นี่
สามท่อ
คือเห็นกระเจ้าคุดคือเลิกอยู่
เพิ่นเอามาแต่สามท่อ
น้ำบ่อังบ่หยังบ่นี่ไก่ให้นกให้นามันบ่นั่นบ่
บ่มีน้ำดอก นานี่บ่มีน้ำ
คิดว่าชีท่อเนาะสามท่อเนาะ ผุน
สามท่อก็พอแล้ว
เพราะว่าอันนี้ เริ่มแข็งเริ่มหยังก็สิได้เริ่มก่อได้เนาะ
แม่นตอนแรกก็ก่อได้
แม่นแม่นเพราะว่าอากาศร้อนเลย
แม่น
ชาวแบบยังใหญ่เลยเนาะ
เอามาตรฐานเลยยังว่าเพิ่นเอามาให้ ปกติหน้า10ก็ได้เสา ห้องน้ำมัน อันนี้หน้า12มันซ้ำเกือบเสาเฮือนเลย
<laughs> อันนี้หน้าหยังก็นี่
หน้า12
ปกติ เสาห้องน้ำ
หน้า 10หน้า10ก็ได้
หน้า10
มันก็สิลดลงสำนี้ สำนี้
ก็ดีอยู่ แน่นหนาเฮาเนาะ
ก็แน่นแน่นคักเงามาตรฐานดี
แม่นแม่น ป้าพาเลาะไปเบิ่งเฮือนหน่อย มื้อใดสิซื้อมาใส่น้ำ
ก็ยังแต่ว่าหารถแก่น้ำให้มันยังบ่มีคนว่างเจ้าค่างานเรียกเขา ยากน้ำน้ำน้ำรถนี่แหล้วมันบ่มีรถแก่
เอ้าทางนี้ได้ยังบ่ได้ก่อบ่ยังบ่ได้แบบเท
ยังว่าสิก่อว่าสิเฮ็ดแล้วมันปัดน้ำ กอกเทก็เลยบ่ได้เฮ็ด
ตัวนั่นก็เพบ่ตัวน่ะ
เทหมดสองยังวะตัวนั้นก็กอกหัก ตัวนี้ก็กอกเท
ฮัก สิได้เฮ็ดก่อทางนี้ก่อนบ่หรือว่า
แม่นสิได้ก่อตัวนี้
จังซื้อน้ำใส่
แม่น เอาเข่าบัดเดียวเลยนะกัน ตัวนี้แล้วกันสิไล่ มาน้ำบัดเดียวเลยเข่าบัดเดียว
ก็สิได้รอตัวนี้ก่อนแน่เนาะ
แม่นหั่น
รอห้องนี้ก่อน
รอห้องนี้ก่อนนะ กอกเทก็เลยบ่ได้เฮ็ด
อันนี้หากระชวนดินใส่คืนนี้
นั่นอีแน่ดินนะ
แม่น
แมน
มันแน่ตะหนาทั้งทั้งหลุมมันก็นี่เบี้ยทั้งหลุมนะ
ตัวดินนี่มันกินน้ำลายอยู่
กินน้ำหลาย ยังไล่หมดเป็นล้านมันซื้อน้ำใส่
อันนี้เห็นบ่
แม่ โอ้ยทางเรียกฝนตก
ต้องเฮ็ด สายคาหยังแน่นี่ ยังออกไปชื่อน้ำแข็งบ่นะ
ส่วนใช้เมื่อคืน จักเลยนะเพิ่นเอิ้นก็บ่ได้ยินเขาแต่
อันนั้นบ่ 5,000นะ หน่อยเดียวเนาะอยู่ร้านค้าบ่
ซื้อแล้วเจ้าหาพันน้ำมด
ต้องไปชื่ออยู่ใช่นะให้โรงงานของเพิ่น
แกงแหดผู้ซื้อหลายๆ5,000น่ะเต็มกระติก
ถ้าชื่อสิพันเนาะแบบใส่กระติกใหญ่ไว้เนาะ
แม่น
ผู้ได้รอตัวนั่นแล้วผู้ได้จังนั่นเนาะอันนี้ก็คือแบบตำลงแล้วบ่
บ่ได้ตำแล้วก็เอาเข้าคืนมันเมื่อยบ่ได้ตำดอก
ตัวนี้แบบใช่ นั่นแหละเนาะ ส่วนทั้งห้องใหญ่แบบเพิ่นรุดขึ้นเลยเนาะ
แม่น แล้วเราเหยียบยังบัวเบียบัวเบีย มันลม ดินมัน
จักรถเด้เนาะชื่อน้ำมาใส่เนาะ
โอ้หมดหลายเติบมันเป็นล้านแล้วคันซื้อหมดเงินเป็นล้าน
คือว่าได้แบบ กระเจ้าเอาแพงเนาะ
แพงอยู่บ้าน
ทางหนึ่งเท่าไหร่ก็
ทางละแสนทางใหญ่ทางพันลิตร
ปกติหรือว่า
เรือนหลังก็ยังหมด800,000เขาซื้อใส่
อยู่ เพื่อนน้องอุทัยเพิ่นซื้อเท่าไหร่40 40ประมาณ 40แม่น40
ทางหนึ่งนะ
50นี่แหละ
เออ
พอซื้ออยู่แบบนั้น
มันบ่อึดน้ำนะพอซื้ออยู่นี่มันบ่อึดน้ำได้อยู่นี่
แม่น ซื้อน้ำมาใส่เด้
อืม
เพราะว่าทั้ง เพื่อนของน้องอุทัยเพิ่นแบบเจาะน้ำบ่ได้
เออ
บ่ได้เบิดหมู่บ้านเลย
เอ้าแล้วเขาไปใส่น้ำอยู่ใส่บัด
ชื่อเอา
เอ๊ะ
ชื่อเป็นทางแต่กับบ่ได้ขายแพงแบบ
เขาไปซื้ออยู่ไสอัน
ทางละแสนเนาะแบบมีกระเจ้าแบบเฮาสั่งเอากระเจ้ามาส่ง
เออ เอ้า ก็เป็นตาอุกใจแท้
<laughs> ซักเสื้อผ้าเนาะ
เออ
ต้องใช้น้ำเลย
ทางละทางหนึ่ง40ทางพันลิตรนี่บ่
ทางคืออันกระเจ้าใช้ในรถมื้อนั้นเด้
เอออันนั้นละทางผลิตเขาเอิ้น
แม่น40บ่คือ30ปลายหรือว่า40 ปลายนี่แหละ
พอซื้อแล้วอยู่ที่แพงเลยอยู่ที่
อยู่พี่เป็นแสนเนาะ
เป็นแสนมันอึดน้ำ ใครก็บ่อยากขายอีกได้บัดนี้ คนบ่รู้จักกันนั่นแต่คนรู้จักกันแล้วเขาจังขายให้
อยู่นี่บ่น้ำเพิ่นเอามาแต่ไสนะ
เพิ่นดูดเอานี่แหละดูดเอาน้ำบ่อนี่แหละน้ำหนอง เพิ่นก็ใส่จักอันไดน้ำจักว่าเขาโปมน้ำขึ้นอากาศหั่นเด้
โดย
เพิ่นก็ค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่นอีกเด้เพิ่นดูดก็ไล่ค่าน้ำมันดูด
เนาะ เพิ่นก็เลยคิดแบบนั้นเนาะ
แม่น บ่แม่นน้ำประปาที่ได้ขึ้นใส่แท่งปล่อยลงมาได้บ่แม่นเด้ น้ำเขาดูดอันนี้น้องแต่เพิ่นซื้อน้ำมันดูดจักขึ้นเด้
โดยฟ้าหลังคากันเนาะใช่เรียบร้อยได้บัดนี้เนาะ
ก็เลยแพง ร้อย
คุณ คักแล้วจ้ะนี่ ให้สิเฮ็ดบันไดทางใดนี่แม่
จักว่าอยากเฮ็ดทางนี้นะ
ทางนี้บ่เดี๋ยวสิได้ลงไปตุบหน่อยเลยเนาะ
จะได้อันซื้อเสามาอีกสองเสานี่ก็ กระมุงกระเถิบออกมานี่
เฮ็ดเอาเองเลย <laughs> แบบเฮ็ดเบิ่งบันไดอันบ่
ว่าจินตนาการแบบว่าพอออกทางนี้มันสิงามเนาะ
แม่น
ออกมาสีกว้างๆจากน้ำตกพี่ แล้วเขาก็เอาสังกะสีมามุงอีก ประมาณ3แผ่นนะ ซื้อเสาหน่อยสองเสาเนาะมาตั้ง มันจะสีงาม
เฮ็ดแบบคักๆเนาะ
แม่น เวลาเขาย่างเข้ามาก็พอดีเห็นหลังคาตัวนี้ แจ่ม
<laughs> แจ่ม อันนี้ก็แบบชวนแบบนั่นเลยเนาะ
ส่วนน้ำมันดินบ่พอ
ดินบ่พอ
สิได้อันนี้ก็สิได้ปรับพืชใหม่ดอกนี่ก็ได้
แม่นที่ได้แบบเทอหย่างก็ที่กะ
เทกันเทเขาเอิ้นเทกันเปื้อน
เจ้าเอิ้น
เทกันสะเทกันเปื้อนนั่นเด้ เวลาฝนตกบ่ให้ฝนสะเขา
เฮ็ดเอาเองเลยเนาะ
แม่น ก็สิได้ก่อเนาะเขาก็สิก่อพี่ ก่อตัวนี้ ก่อยาวเลยก่อกันเจือน
ก็เฮ็ดกว้างๆเลย
ก่อกันเจือนเลาะเพื่อนเลย
เลย
แล้วก็เสียดเสาขึ้น
สิได้ให้ทั้งนั้นบ่ทั้งกระเจ้ามาลุดให้อีกบ่นี่ ลุดเฮ็ดให้เพียงแบบลุดเข้ามาอีกบ่
บ่ปรับเอาเองก็ได้ เอาคอยปรับไปมื้อละน้อยแบบจกเขาเคลียร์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 ปรับ
โดย
เอาขึ้นประมาณ
เพื่อนก็สิเฮ็ดนาก็สิเฮ็ดได้จะหน่อยเนาะ
หน้าแต่หน้าดินลง เอาขึ้นประมาณเมตรหนึ่งเนาะแต่หน้าทาง ให้มันได้เมตรหนึ่งเพียง
โดย
ก็ขึ้น เฮ็ดกำแพงต่ำมันเด้เกิดกำแพงต่ำ
ป้าเพิ่น อยู่รถ ชื่อเอาเองบ่นี่ ใครดอกเพิ่นมีรถ ขนดินแก่ดินอยู่
คันเฮาบ่ก่อนี่ดินเวลาฝนตกมันก็สิไหลหนีหมด
แม่น
ไหลหนีมันก็
เราต้องก่อเวลาเราลงเนาะแบบ
แม่น แม่น
มันเปื้อน
เปื้อน ก่อแล้วก็เทกันเปื้อนเลยเลาะเพื่อน จะงาม
คือสิได้โจะไว้ก่อนได้เนาะต้องเฮ็ดทางนั้นให้แล้วก่อน
แม่น
จังเอาดินเข้าอีก
แม่น
จังสิได้ก่อขึ้นบัดนี้
ก่อขึ้นเลย
ถ้ายามเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาก่อน
จก <laughs>
แล้วนาก็เฮ็ดอีก
เฮ็ดอีก
คือน้องอ้อมว่าแหละเนาะ
โดย
แบบว่าบ่มีวันพักเลย
บ่มีวันพักเลยแหละ
ถ้าว่าเฮ็ดเฮือนแล้วนี่ก็สิได้ ตัดอ้อย
ตัดอ้อยหาเงินแล้วบัด
กลมันเนาะ
คนมันตัดอ้อยปลูกอ้อย
จังสิได้มีเงินแบบไปซื้อของที่เพิ่นอยากไล่แล้วหะเนาะ ทางน้องออมเพิ่น
เพิ่นน่ะคนเก็บเงินเก่งดอก
เพิ่นหยอดใส่กระปุกบ่
เพิ่นไว้ในโตเพิ่นนั่นแหละ
ได้แบ่งให้แม่อยู่บ่หรือว่าทางน้องเพิ่นเอาเบิด
แบ่ง
แบ่งไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำได้เนาะ ให้ดอกเพิ่นหาเก่ง
คันเพิ่นตัวใดเพิ่นอยากได้สมมุติเพิ่นอยากได้เครื่องคือโทรศัพท์เพิ่นอยากได้เพิ่นก็เก็บโฮมเอาเอง
เพิ่นไล่แล้วบ่โทรศัพท์เพิ่น
ได้แล้ว
ชื่อราคาเท่าไหร่นะแม่
ล้านปลายล้านหา
แบบเงินเพิ่นเก็บออมเองบ่
แม่น เพิ่นเก็บออมเพิ่นเงินไปหาตัดอ้อยนั่นแหละ
คิด
ตัดอ้อยปลูกอ้อย กลมันปลูกมัน
ไปซื้ออยู่ใช่น่ะ
ซื้ออยู่ซิโน่พุ่นละ
เชนูผู้บ่ไกลๆผู้
แม่น
ขี่รถยังไปนะ
ขี่รถโดยสารนี่ล่ะรถสายทางอะ
แบบเราเคยขึ้นเคยขี่เนาะ
แม่น
เราจัก ไปกับ แม่แม่พาไปบ่
แม่ได้พาไป
ไปเบิดคู่คน
<laughs> ไป
ป้า ชื่อตลาดเด้เนาะมาตั้งไว้อยู่ทงไห้ทงนานี่
ซื้อแต่โดนแล้วโทรศัพท์เพิ่นน่ะได้2 ปีแล้ว
ได้2 ปี
<laughs> ซื้อได้2 ปี หน้าจอมันก็แตกหมดแล้วแหละ
บัดเพิ่น ฉากแวดฉากหยังอยู่ใช่ฉะ
เด้เพิ่นสากใส่แผงโซล่าร์เพิ่น ซื้อได้2 ปีแล้วโทรศัพท์เพิ่นน่ะมันหน้าจอมันหมุนหมดแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นได้ เพิ่นได้ดินหยังแน่
ก็เล่นแต่ YouTube เล่นแต่ TikTok เพิ่นนั่นแหละเพิ่นบ่ค่อย
เพิ่นก็มักดินแบบนั้นอยู่นี่เนาะ แต่เพิ่นก็บ่ได้ติดถึงแบบจริงจังบ่ เพิ่นก็ยังฮู้จักเวียกฮู้จักงานอยู่เนาะ
กลางเว้นเพิ่นก็บ่ค่อยเล่นแต่ยามกลางคืนแบบเพิ่นเล่นฮอด7 8 โมง 8 โมง 9 โมงเพิ่นก็นอน
ใครดอกเพิ่นฮู้
น้องไปก็บ่ได้ของเพิ่นน่ะ
<laughs> ไผน่ะน้องอ้ำบ่หวาน
อ้ำน้องออนแล้วเพิ่นอยากเล่นเพิ่นก็ให้แต่น้องเรื่อย
เลยเลย
มาจับ
เพิ่นย่านแบบ
ยันเท
แม่น
ยันเล่นบ่ได้
เพราะว่าเพิ่น
ซื้อ
เก็บออมเองเนาะ
แม่เงินเพิ่นหาเอง
แม่นเพิ่นเมื่อยได้เมื่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
คนใหญ่แล้วเด้อเริ่มใหญ่แล้วเริ่มอยากเล่นแล้วโทรศัพท์ก็บ่ได้เล่นหนักคือหมู่ดอกสิเล่นเกมเล่นหยังเพิ่นบ่เล่น เล่น TikTok เล่น
เข้าไปเบิ่งซื่อๆนั่นแหละเนาะ
ซื้อ
ใครดอกเพิ่นแบบ
ไว้เบิ่งเพิ่นก็นอน
ยันว่าแบบเพิ่นติดแบบใส่หยังบ่ไปบ่แม่นเนาะ อีหยังน้องนานะ อยากนอนน่ะบ่
ยังบัด
อยากนอนน่ะบ่นะ
อยากนอนแล้ว
เพิ่นนอนน่ะบ่
ยัง
ยังบ่ได้นอน
ยัง
หากเพิ่นกินข้าวกินหยังนะบ่
กินแล้วปอด
เพิ่นกินข้าวกับหยังอะ
ปิ้งซีนหมูสาวบุญเพิ่นซื้อมาฝากวานนี่โลนึง
โอ้เพิ่นมาแต่บ้านนี้
แม่น
โดยโดย
เพิ่นเอาเงินมาให้ค่าสร้างติดสร้างเพิ่น1,000มื้อก่อน
อ่ะทั้งมีก็อยากนอนเลย อ่ะเอื้อยกลับก่อนเด้อฉันน้องละ
อ่ะสบายดี
เพิ่นอยากนอนเลยอ่ะสบายดีก่อนสบายดีอ่ะทูจ้าทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อนไว้
ทุกคนใครอยากกินปู
อ่ะทูจ้าไว้ อ่ะกลับก่อนเด้อแม่เด้อ
โด
โดยสบายดีเนาะโดยโดยมือหนามือในสิแวะเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
โดยโดย
โดยโดยดีอกดีใจน้ำป้ามาบัดนี้ถือว่า เทคานอหย่างเรียบร้อยเอาดินเขาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เอาเขาเมื่อคืนนี่
อืม
เทคานตอน
แบบช่องห้องเลยบ่เอาเข่าคืนนี่
แม่น
โอ้ถือว่าไวเด้เนาะช่วยกันแน่เนาะแม่เนาะ
โดย
โดยโดย ดีอกดีใจน้ำ เดือแค่ ข้างนั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าเฮือนครัวแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีอกดีใจน้ำแม่น้องอ้อม ทั้งแม่น้องอ้อมผู้แหละเฮ็ดแล้วผู้แหละเนาะทั้งแม่น้องอ้อมเพิ่นสิซื้อ น้ำใส่พร้อมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่า ยังบ่ทันแล้วก็เลยยังบ่ได้ซื้อแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามพ่อแม่พี่น้องเนาะ ชวนน้องอ้อมเพิ่นไปซื้อน้ำแข็งพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี